ปังชา แถลงขอโทษครูบิ๊ก รีเจนซี่ ไม่เจตนาละเมิด สืบเนื่องจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นกรณีที่มีภาพวาดลายเส้นผู้หญิงไทย ที่พิมพ์อยู่บนฉลากของบรรจุภัณฑ์ที่ใช้อยู่ภายในร้านลูกไก่ทอง และร้านปังชา มีความคล้ายคลึงกันหลายจุดกับภาพปฏิทินรีเจนซี่ ปี 2550 ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบของคุณพีรมนชมทวัฒน์หรือครูบิ๊ก ทางร้านได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วในฐานะของผู้บริหารร้านลูกไก่ทองและร้านปังชา กราบขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ทำให้ส่งผลกระทบต่อทุกฝ่าย โดยเฉพาะทางบริษัทรีเจนซี่บรั่นดีไทยจำกัด และคุณพีรมนชมทวัฒน์ พร้อมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ร้านลูกไก่ทองและร้านปังชาไม่มีเจตนาจะละเมิดลิขสิทธิ์ อันเป็นผลงานของคุณพีรมนชมทวัฒน์ และไม่มีเจตนาสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับคุณพีรมนชมทวัฒน์ทั้งสิ้น ทางผู้บริหารร้านปังชาก็รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และได้รีบติดต่อไปที่คุณพีรมนชมทวัฒน์เพื่อขอชี้แจงเจตนารมณ์การใช้ภาพเพื่อแรงบันดาลใจในการออกแบบ ร้านปังชาใคร่ขอขอบพระคุณคุณพีรมนชมทวัฒน์เป็นอย่างมาก ที่ได้ความกรุณาและชี้แนะ รวมทั้งให้แนวทางเรื่องภาพต่อร้านปังชา ทั้งนี้ก็ใคร่ขอโทษต่อคุณพีรมนชมทวัฒน์อีกครั้ง เพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรในเอกสารฉบับนี้ และกราบขออภัยเป็นอย่างสูงต่อบริษัทรีเจนซี่บรั่นดีไทยจำกัด ทีมผู้บริหารร้านลูกไก่ทองและร้านปังชา ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อันส่งผลกระทบต่อทุกฝ่ายในวงกว้าง และพร้อมยินดีแก้ไขในข้อบกพร่องทุกทาง อย่างไรก็ตามภาพที่ปรากฏบนสื่อออนไลน์นั้นเป็นภาพเก่า ขณะนี้เราได้ยกเลิกการใช้ภาพวาดนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2565